สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกแล้วก็แฟนเพจสัปเหร่อลั่นทุ่งทุกคนนะคะ นี่ นี่สปเราได้งานหมูหมูอีกแล้วค่ะ ปรับหน้าดิน ดันดินเกตดิน นี่งานแรกของสปเลยนะนี่ดันดินนี่ โอ้ยร้อนมาก เอฟ ซี สามสิบห้าองศานะตาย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  ดีนะเราทำหลังคามาใหม่แล้วไม่งั้นตายแน่สปเรา ขนาดป้าเรายังว่ารถสัปเหร่อแรงขึ้นเลยไปทำอะไรมา ก็นี่แหละค่ะทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วมันก็ต้องเริ่มเข้าที่เองแหละ คือสิบ่มีหยังเก่งไปกว่าคนหรอกเนาะ ก็หลายคนช่วยกันคิดค่ะ หลายคนหลายความคิดเห็นก็ คนนึงรู้อันนี้อีกคนนึงรู้อันนี้ก็มาปรับปรับเข้าด้วยกันก็ แจ่มเลย อ่ามีแต่คนบอกว่าให้อะไรนะ เปลี่ยนยางหน้าบอก เปลี่ยนยางหน้าทำสีใหม่เดี๋ยวรอก่อนนะคะติดเทอร์โบใหม่เปลี่ยนท่อใหม่รอก่อนค่ะ <laughs> ช่วงนี้กำลังหางบนะคะ ก็ท่อก็สั่งไปแล้วนะคะ สั่งช่างทำไปแล้ว รอก่อนรอก่อนค่ะเดี๋ยวได้ดูแน่นอนในเร็วๆนี้ ได้ฟังแน่นอนแหละเสียงท่อใหม่ๆนี่ โอ้ย หอนแห้งหอนแห้ง คิดดูว่าตะดมยังหนีนะอากาศร้อนนะโทรศัพท์ถ่ายดับถ่ายดับนะของเสียดมนะ สับปะดสับปะดม <laughs> สาวอุดมหนีกลับบ้านเลย เนี่ยเป็นไงล่ะ ฝีมือ นู่น ขาเราก็อยู่ข้างล่างนะคะ นี่อยู่ข้างบน จวดเลยยัง เอฟ ซี โอ้ตาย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 หอนแห้ง ทั้งร้อนทั้งเป็นดินทราย รวมกันแล้วโอ้โห ยอดเยี่ยม <laughs> ใหม่ๆก็ให้มันรู้ไปสิ เดี๋ยวโมจะไปซื้อดีละ อ่า เครื่องทำน้ำแข็งใสบอกนี่แหละเดี๋ยวเรามาตั้งไว้หน้างานเลย ขายถ้วยละสิบบาทสิบบาท ก็สิเป็นตาขายดีค่ะ อากาศมันร้อนเนาะ <coughs> เฮ้ย ร้อนมากๆ ปลาเรายังว่าแรงนะรถสัปเหร่อธรรมดาซะที่ไหน ปลาเราว่าโอ้จวดเลยจวดเลยปลาเราอะ คิดดูว่ามันร้อนขนาดไหนแทบไม่มีคนมาถ่ายคลิปเลย เสียตามาเมื่อกี้กลับไปแล้ว เสาอุดมไม่มาเลยร้อนแหง เดี๋ยวมดก็จะหนีกลับบ้านแล้วเหมือนกันไม่ไหว คนงานนั่นถือว่าเก่งมากเลยนะที่เขาแบกปูนแบกอะไรกันนะ สุดยอดนับถือเลย เขาอาจจะชินนะเนาะ อันนี้เขาจะทำปั๊มน้ำมัน หรือเปล่า เห็นแต่เห็นป้ายข้างหน้าว่าพื้นที่ก่อสร้าง ทำปั๊มน้ำมันมาตรฐานอะไรสักอย่างเนี่ยนะ แต่ยังไม่ได้ถามปลาเหลาเลย ช่วงนี้น้ำมันแพงนะ ใครได้ทำปั๊มน้ำมันนี่ถือว่าดีเลย เพราะว่า ของมันใส่บ่เมิดง่ายนะ มันใส่เมิดบ่เป็นอ่ะ ทุกคนมันใช้หมดมันก็ต้องเติมใช้หมดก็ต้องเติมเหมือนเรา รถเราถ้าไม่มีน้ำมันมันก็ทำงานไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าแพงมากเลยน้ำมันตอนนี้ สุดยอด อะ นานๆสปเราจะเจองานหมู่สักที ถือว่า ปีนี้เปิดงานได้ดีมาก <laughs> อย่างน้อยๆเราก็ไม่ต้องดิ้นรนเหมือนแต่ก่อนนะเนาะ ดิ้นรนส่งค่างวดค่านั่นค่านี่ ก็ถือว่าได้คันนี้มาก็ถือว่าดีค่ะ อุ่นใจไปอีกเรื่องหนึ่ง คือเราสามารถเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นได้ โดยที่เราไม่ต้องเอาไปจมอยู่กับค่างวดรถ แต่เราว่าต่อให้เราเนี่ยเบื่อเนี่ย เราสามารถขายยังไงเราก็ได้กำไรแน่นอน ไม่มีคำว่าขาดทุนฟอร์ดคันนี้ มันก็ มันก็ใช่นะคะ <laughs> ไม่เถียง เพราะว่ามันคือเรื่องจริง แต่ว่าคงไม่หรอกค่ะ รู้สึกว่าน่าจะชอบคันนี้แล้วสป น่าจะอยู่ตัว ผู้ใดเอิ้นคอย อ่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี โทรศัพท์ร้อนจีเลย แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube สัปเหร่อครัวแตก แล้วก็เพจสัปเหร่อลั่นทุ่งด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย